สวัสดีจ้ะพี่น้อง สวัสดีเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อจ้าเด้อ มาจ้ามากินข้าวกินข้าวยายจุ๋มได้นึ่งเห็ดมื้อนี้ นึ่งเห็ดนางฟ้า กับแจ่วจ้านี่ทอดไก่ ทอดไก่บ้านติดข้าวเหนียวเฮาคือเก่าเลยจ้ะพี่น้องจ้ามาจ้ามา แน่แต่เล่าข้าวบ่หลาย กินคนเดียวก็เลยนึ่งน้อยๆนึ่งหลายก็เป็นข้าวเย็นพี่น้องจ้ามันเหนียว มาจ้ามา ก่อนอื่นยายจุ๋มขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะจ๊ะเด้อขอบคุณที่มาติดตามมารับชมให้กำลังใจยายจุ๋มนะจ๊ะเด้อขอบคุณเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ มาจ้ะมากินข้าวนึ่งเห็ด ตอนเช้าก็หนาวสวยมากก็แดดร้อนพี่น้องจ้ะมามาจ้ะมา ทอดไก่บ้าน มาจ้ะมา มาแซ่บๆน้องกันจ้า รักสิหาหยังมาสู่กินพี่น้อง เขาก็เย็นแล้วจ้ะนึ่งสะดนเนาะ มาเด้อจ้ะมาเด้อพี่น้องเอากินข้าวกินน้ำกันหรือยัง ทั่วโลกทั่วประเทศมาเด้อจ้ะมาเด้อกินนึ่งเห็ดนำยายจุ๋ม ตำแจ่วเป๊ะ จ้าพี่น้องจ้ายายจุ๋มขอจบคลิปแค่นี้นะจ้าเด้อขอบคุณนะจ้าเด้อที่มาติดตามรับชม